สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามความฝันพ่อรีนะครับเพิ่นว่าฝันดีฝันเห็นงานบุญนะครับ เป็นบ้านเลขที่เท่าใดลองไปติดตามกันเพิ่นว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านเย็นนี้นะครับ ก็ลองไปติดตามความฝันพ่อรีด่วนๆกันเลยครับสวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้หมอรวยครับพ่อรีเนาะ
ครับ
แม่ตุ้ยบ่ว่างแม่ตุ้ยครับป่วย <laughs> ก็เลยได้มาตามกันสองคนนะครับ
เพิ่นขนาดป่วยเพิ่นยังให้กำลังใจมานอนเฝ้าก็เอา
เออนั่นฝากเราเจนะครับ พอดีนะครับก็ได้ยินข่าวว่าพอลี่ฝันดี
ห้วยฝันดีครับ
ก็เลยฝากมาแบ่งปันนะครับ
ฝันดีฝัน
อืม
นี่อยู่หมองใกล้เจ้าของพร้อม
เออนะครับนี่ละฝันดีก็ฟ้าวลงเลย เพราะว่าคิดว่า
ครับ
น่าจะเป็นเพื่อนบ้านฟังเล่า
ครับ
ได้ยินข่าวพอลี่วางให้สันเนาะช่วงพักหลังเพิ่นก็เริ่มฝันเล่าแม่นอยู่เด้อพอลี่
แต่เก่าอั่นฝันกันถือมือจังซี่แม่นลาวโลดเด้
อืม แม่นก็เลยว่าพอลี่เอาให้เอาลงให้แน่บ่เนาะหามันแม่นเลขตัวเดียวหนึ่งเลขซื้อง่ายปานเนี่ย
อืม
ก็เลยเอามาแบ่งปันด้วยกันนะครับสำหรับพอลี่
แต่เก่ามีแต่ได้ตี
อืม
งวดนี้บ่ได้สิบ่ได้ตีเด้
เออไปเที่ยวตีเนาะ
คิดว่า บ่ได้ตีเลยงวดนี้
อืมเพราะว่าเลขก็เลยเออหมอรวยไทยกำกับสองช่องเลย
อ่า
ไทยพอลี่พร้อมแล้วก็ไทยให้หมอรวยพร้อมเป็นตุยนอนเฝ้าผัวหมดเนี่ยป่วย
ใครหรอกผู้กำกับผู้ผู้เชี่ยวชาญพร้อม
<laughs> ตุยป่วยนอนเฝ้าสามีเนาะ
ครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวให้จังใดเด้อก็สิไปตามเลขให้เขาล่ะมื้อนี้มีตุยป่วยนะครับก็เอาเลขพอลี่ไปก่อนหาพี่น้องอยากลงทุน
ครับ
ไวๆเนาะพอลี่เนาะ
แม่นครับ
เอาเขาความฝันเฮาได้พอลี่บ่น่ะ
ครับเมื่อคืนนี่ฝันฝันว่ามีคนอื่นคือยังมันเรื่องจริงเรื่องอีหลีนี่ครับฝันก็ว่ามันบ้านอยู่บ้านเจ้าของน่ะบ่ได้เปลี่ยนแปลงอีหยังแล้วก็ว่าเขามาเอื้อน
อืม
ว่าพ่อใหญ่ลีพ่อใหญ่ลีไปไปไปเฮาไปหาเงินพุ่นน่ะเขากำลังตีไก่กันไปเล่นเล่นตีไก่กันเฮาไปลงเอาซื้อก็ได้ตัวภาษาตีไก่เดียวนี่ตีไก่ใส่ล่ะเนาะแหมบ้านเป็นงานนี่บ้านทั้งหลังบ้านเจ้านี่เนี่ยเจ้าคือสิบ่ฮู้จักหยังว่าเขามีตีไก่มีหยังกันนี่บ้านหลังเป็นงาน
อืม
บ้านติดกันนี่ล่ะเป็นบ้านอันพ่อเฒ่า
อืม
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็เลยอนุรักษ์ไว้บ่ม้างบ่หยังเอาไว้จังซี่
ไปเป็นอนุสรณ์
แม่น
ได้ฝันในยามมาเฮียนเพิ่นบ่
ย่างมาย่างมาหลังบ้านเจ้าของกันล่ะแล้วไปยืนซ่องมันเขากำลังเล่นแตกบึ้มๆโอ้เดี๋ยวสิลงไปดอกกันเนาะ
เออ อืมได้ต่อบ่เนี่ย
กับเขาพากันเล่นพวกไฮโลเล่นหยังหมู่นี่เต็มอยู่
อืม
เดี๋ยวลงไปเอามันเป็นงานใหญ่เติบอยู่ทั่วนี่เลยว่าเออเดี๋ยวลงไปดอกผู้ใดกันเออผู้นี้ก็เอิ้นเนาะ
อืม
มาเห็นหน้าเขาเอิ้นใส่แตกโซดๆอยู่เนาะ
อืม
ไปอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมท่าตั้งท่าตั้งหลักกันนี่ลงไปเนาะ
เออ
กับบ้านเลขที่ของเพิ่นก็
ตัวนี้ครับ
มีสามตัวหนึ่งสองหกบ้านเลขที่เพิ่น
หนึ่งสองหก
เป็นบ้านเป็นงานเลย
หมู่สามนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ว่าไงเขาบ่ได้ตีเด้เนี่ย
บ่ได้ตีเลย
เพราะว่าเพิ่นบอกไปบ้านหลังนี้เห็นว่า
บอกบ้านหลังนี้คักๆเลย
เป็นงานคนหลายเลยเด้อพ่อ
หลายหลายคนหลาย
นี่กินข้าวกินน้ำมีหยังว่าดูมีแต่เล่น
มีมี เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินข้าวกินน้ำเล่นให้โล่มองซุ่มตีไก่กันก็มี
อืมเนาะ
มันบ้านนอกเนาะแต่เก่ามันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
ครับ ถือว่าลักษณะการฝันเกี่ยวกับบ้านเนาะ
อ่าเกี่ยวกับบ้านคิดว่ามันตัวนี้ละลาวละ
อืม ฟังเล่ามาแรงกันวะ
มันบ่แม่น แม่นแม่นลาวมื้อแลงเนี่ย
อืม
เพราะว่าไทยมันบ่แม่นดอกติฝันแต่ไก่ปานนี้พญาลีเคยคันแม่นไก่ก็ไก่จะติดกันเลยเด้
ก็ต้องมันอืมนะครับอันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นเพื่อนบ้าน
แม่นไทย แม่นเป็นเพื่อนบ้าน
ก็เลยมาแบ่งปันเด้อนะครับสำหรับในทางของพอลี่ ฝันนะครับเกี่ยวกับบ้านพ่อเฒ่า
เกี่ยวกับบ้านพ่อเฒ่าอยู่ติดกันนี่ล่ะ
ตีไก่ <laughs> เดี๋ยวเซลจะนี่นี่เราไปก็เห็นได้ครับ
เพิ่น อ่าเพิ่นเป็นบุญเป็นงาน
นี่เราไปก็เห็นเท่าเฮียนนี่นะ
งานเป็นบุญแต่บ่ฮู้ว่าเป็นบุญนี่หยัง มีแต่คนหลายเต็ม
ตื่นขึ้นก็คิดว่าตัวนี้แหละนัว
แม่นฮู้เมียขึ้นมาโอ้ยแม่นคักๆลาวแท้ๆว่ะ
อืม เจ้
บ่ได้คิดว่าใส่แนวอื่นเด้คิดว่าลาวแท้ๆเนี่ย
เอา เจ้ เพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านอย่างเดียวเลยเจ้
แม่นแม่น
เอาลองไปพิจารณาเด้อพี่น้องนะสำหรับในทางพอลี่คือว่า ฟันดีฟันบ่ได้ตีฟันบ่ได้หยังเลยบัดนี้เป็นโตสามตัวสามเหลี่ยมง่ายเนาะพอลี่เนาะ
แม่น
ไอ้ตัดก็สิเป็นสิบสองนี่ สิบสอง สองหก สิบหกแล้วก็สองเก้า ให้เฮาตัดเหรียญน่ะ
ครับ
หรือพี่น้องจะมักงูสามกับสามตืม แต่เฮาก็บ่ตัดหลายปานนั้นเนาะ
ครับ
เอาแตะเลขบ้านหนึ่งสองหกไปเลย มันสิบ่หลายโตเด้อนะครับอืมสำหรับในทางของพอลี่ เลขเพื่อนบ้านวันที่สิบสามสิงหาหกแปด
นี่วันนี้ล่ะฝันฝันบ่ได้ตีฝันเห็นเลย
ฝันแจ้งมันว่าพอลี่มันใจเล่นวะ
ครับครับ
หาโชว์เลยพอลี่ อ่าตามนี้ครับเรียกพอลี่เนาะ อืม เอาหัวน้ำกันก็ได้ดอก อืม ตามนี้เด้อนะครับเพื่อนบ้านเนาะอืม เจ้าพอลี่มักว่าสิบสองกับ สองหกเลยเนาะ
ครับครับ
พี่น้องจะเดินสองเก้าก็ได้เด้อนะครับอืม ตามนี้สำหรับเลขพอลี่ถือว่าชัดแจ้งชัดแจ๋วบ่ต้องตีให้ยากนะครับ
บ่ได้ตีเลยงวดนี้
แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
ครับเพื่อนบ้านเพื่อน
ลองพิจารณาดีก็ใกล้เคียงก็เรื่องไม่เขียวอยู่นะ ก็ลองเบิ่งใส่กันเด้อนะครับหามีตัวมักคือกัน พอลี่เพิ่นก็มั่นใจฮักมันนี่ของเพิ่น แรกมันว่าจะทุ่มอยู่
โอ้ยฝันตื่นขึ้นมาว่าแม่นอีหลีพุ่นเด้ได้ย่างมาได้ย่างมาเบิ่งพร้อมพุ่น
เท่ เท่ ปานนั้นเด้อ
บ้า อันนี้ย่างเบิ่งกันนานมันจังได๋นอน
เออ
โอ้ว่าใดมันฝันเจ้าของฝันว่านี่ว่า
ตัวยางมาเบิ่งมาเด้ออืม
ย่างมาเบิ่งเลย อืม
แปลกๆถือว่าฝันดีเนาะ ฝันบุญส่วนใหญ่คนฝันนะ บ้านเป็นบุญเป็นงานก็ถือว่าโอเคเด้ถือว่า มีโชคอยู่ อืม พี่น้องก็สิถามว่าพ่อรีอายุเท่าไหร่หกสิบแปดปีเนาะ
หกสิบแปดครับ
เกิดพศสองพันห้าร้อย
ครับ
นะครับเกิดขึ้นอายุพ่อรีแต่คิดว่าบ่เกี่ยวดอกเกี่ยวกับ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ้านนี่แหละนะ
เกี่ยวกับบ้านนี่อย่างเดียว
อืมเพราะว่าเขาบอกไปเบิ่งบ้านไปหาบ้านเนาะ
อืมยังคิดว่ามันเจ้าของเข้าไปในห้องนอนมามันว่ามันแม่นเหตุการณ์อีหลีเด้
เออ
ห้วย
นึกว่าของกลับจากนี้กลับไปนอนในเฮียน
เออคิดว่ากลับเข้าไปนอนเขามีแห้งหยังมันเป็นเขาไปเตรียมอิหยังนำเขาซอยเขาน่ะ
อืม
เรื่องห้วยเบิ่งกันนะอย่างเบิ่งเอากูฝันตัวนี่
เท่ มาเมื่อน่าสนใจเลยมาเล่า
อืม
เอาต้องรอโดนเนาะพี่น้องเอามาเลี้ยงเลยละวันเดียวไว้นะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับสองช่องทางนะครับในตูเลยละวันเนาะอืมเป็นช่องภรรยาพอลี่วันนี้เราป่วยก็เลยบ่ได้มาถ่ายทำนำเป็นมาเลยครับพอลี่ถ่ายนำกันสองคน
มื้อนี้แม่ตุ๋ยรวยไข่ครับ
เออรวยไข่นะอ่านะครับ ส่วน
มันบ่สำบาย
อืม
เดี๋ยวก็เซาดอกผู้จังซี่
เราฉีดยาเนาะเข้ายากด้วยสมุนนะครับเอานะครับก็ฝากตามนี้เลยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับส่วนเลขพอลี่ก็สรุปว่าเนาะฝันว่าไปบ้านพ่อเฒ่าคนมาเอิญเนาะ
ครับครับ
คือคนเอิญห้องว่ามาพี่มาบ้านหลังนี้เห็นปะหลังหลังบ้านเจ้าจะฟังได้ก็
ครับ บอกให้มาเล่นอันไก่เล่นหยังก่อนค่อยไปเฮ็ดแนวอื่นว่านี่
อืม
ตื่นขึ้นนี่คิดว่าเจ้าของไปเฮ็ดแนวอื่นซะเฮียนเจ้าของกันนี่
เด้อ
เลยย่างออกมาเบิ่งอันนี้แม่เอ้ากูฝันตัวนี้มันยังไง
อืมมันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เนาะ
แม่นแม่น
บ้านพ่อเฒ่าเนาะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองหกครับ
เดี๋ยวมาซองในฝันหนึ่งก็มาซองมา
มาซองครับ
อ่ะโชว์เลยพอเรียกเลยกัน
ในฝันกับมาซองตื่นอีหลีขึ้นมากับมาซองคือกัน
เจ้
เพราะสงสัยแม่นอีหลีคือแม่นฝันซั่นเด้
อ่า เออ
อืม
ถือว่าฝันดีเติบเด้อนะสำหรับพอลี่เลขขึ้นบ้านเด้อนะครับเพิ่นว่าอ่ะบ่คิดว่าเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
ครับครับ
ไกลได้เลยนั่นเดี๋ยวพอลี่ว่า
ห่วยแก้แนวอันนั้นเด้
หนึ่งสองหกหมู่สามเด้อนะครับพอลี่วงสิบสองสองหกแล้วก็สิบหกแล้วก็สองเก้าไปเลยสี่ตัวเนาะตัดให้แล้วเนาะเก้ากับหกตัวเดียวกันได้กลับให้พร้อม
ครับ ถูกไป ครับครับ
อ่าให้โชคของมันนะพี่น้องนะเพิ่นสิซับสิบเก้าก็ได้กันนะครับ
ไปยังที่แก้หม้องใดเอาเอาหม้องนั้นบ่
ครับผม
บ่บ่หวังน้ำบ่นาปานใดกันเห็นบ่นี่ต้องตักก่อนโลด
เออ อ่าโชคโชคมันมันขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับ สวัสดีครับ